ตัดแต่งได้แต่บางคนไม่ชอบตัดแต่งเราแต่งไปให้เลยก็ได้ ได้หมดเลย
แต่แต่คืออย่างวันนี้เนี่ยเราก็คือเราเราไม่ต้องตัดรากออกใช่ไหม
ใช่ตัดก็ได้ไม่ตัดก็ได้แล้วแต่ถ้าจังหวะจังหวะขุดที่มันโดนตัดก็มันก็อาจจะบางอันก็อาจจะโดนตัด
อ่าโห
นี่
โอ้โห
ยาก สบมยหอ
ป๊าด กล้วยไอ้อย่างมากเนาะ ตามไปดูค่ะ ลูกค้าสั่งกล้วยมา
ระวังนะหนู
จ้ะ ป๊าด เป็นคนเลือกเองเลยนะคะ ลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ กล้วยมะลิอ่อง กล้วยน้ำว้าเอ้ยกล้วยหอมมะลิ กล้วยหอมทอง
นี่คนสวนคนใหม่ค่ะเงินเดือนสามร้อยค่ะ
นี่ค่ะเดือนละสามร้อยตกวันละ
สตางค์เศษสตางค์เศษสตางค์วันละบาท
นี่ ต้องใช้แรงเยอะนะคะเพราะดินมันไอ้นี่หน่อย
อึ๊บอึ๊บอึ๊บออกแล้ว
มาแล้วค่ะเนี่ย อู้
สวยสวย สวยเลย
อือ
อืม
อย่างอัวนะคะ
ป๊าดมีสนอที่สวย คุณน่ะ แม่เจ้า
หน่อใหญ่ด้วย
มีแต่หน่องามๆเด้อ หน่อกล้วย สวนภาคินทั้งกล้วยน้ำว้ามะลิอ่องกล้วยหอมทอง
ขุดยังไงก็ได้อย่าให้โดนรากมันใช่ไหม ไอ้ที่เป็นไอเนี่ย
อย่าให้มันอย่าให้รากขาดแค่นั้น
อืม
รากขาดได้แต่ว่าลูกค้าส่วนใหญ่
จะพูดว่าไงว่าต้นนะโคนต้นใช่ไหม
คือจริงๆไปมันก็ต้องตัดอยู่ดี
อ่า
แต่ว่าเราก็อยากส่งให้ลูกค้าสวยๆไง
อ่าอ่า
ไม่สวยแล้วก็ไม่ส่ง
โอ้โห พูนเลย